สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะผม
อืม
Underground Scene Shop Razor Edge ครับ
ผม SafeHouse Shop ครับ
วันนี้เราจะมาให้ดูนะครับ เป็นออเดอร์ที่เราส่งลูกค้า ส่งพรุ่งนี้นะ อันนี้เป็นวงล็อกเก่า
อืม อืม
ทั้งหมด
ที่เหตุผลต้องมาบอกอย่างนี้เพราะมีคนถาม
ประมาณ
เวลาเราส่งของมันเป็นยังไง
มาเยอะว่าเออ
ไม่เห็นภาพกัน
เออไม่เห็นภาพก็เลย
มีบางอย่างที่คนไม่เข้าใจด้วย จะได้อธิบาย
ก็เลยจะ มาบอกให้เข้าใจราคาถูกครับราคาถูกส่งถูก
ก็คือของพวกเนี้ยเราส่งให้ลูกค้าทำต่อ คลิปนี้เราทำเพื่อให้พ่อค้าหลายๆคนประกอบการตัดสินใจ จะได้รู้ของเป็นยังไงกันนะครับ
อ่า อ่าโอเค
อันนี้เราจบ
อ่ะเริ่ม
ตัว
เดี๋ยวมาเริ่ม
ตัวแรก
แรกเลยละครับ
ดู
เริ่มเลย
อ่ะ
โจหัวเลย Guns N' Roses
อืม
ธรรมดา
ธรรมดาธรรมดาครับ
ธรรมดานะครับ อันนี้ราคาถูก
โอเค
คือเป็นล็อกเก่า อันนี้
อ่า
Led Zeppelin
อ่า
เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับ
ตัวไหนพื้นพื้นก็
ทยอยดูครับ
ผ่านไป
System ลาย
ทยอยดู
อ่า
มันๆคือพวกนี้ราคา น่าจะรู้ๆกันอยู่
อ่า
ขายเท่าไหร่ The
ว่ามันเป็นหัวหัวครับ
เดอะวูเปิดมา
Who Five Finger Death Punch อันนี้เป็นวงล็อก
อืม
ยุค nu metal หน่อย สวยๆนะครับ หน้าหลังเต็ม ลายมัน อันนี้
ห้าตัวแล้วเอาออกเออ
โอเค อันนี้ Eazy-E นะครับ จากค่าย Reckless
ดูป้ายกันชัดๆนะครับ
เป็น
ยาก
Eazy-E ถ้าเป็นสายหยิบน่าจะรู้จักกัน
อืม
อันนี้
ลายเต็มสวย
รู้จักกันอยู่แล้ว Ozzy
ออสซี่ออสบอน
อันนี้ Mastodon ออกรุ่นใหม่หน่อย
ห้าตัวแล้วค่อยเอาออก
อันนี้ Dethklok สายเมทัลนะครับ ดูกันแบบเร็วๆ อันนี้ Red Hot อันนี้อาจจะงง อันนี้อาจจะเข้าใจ Stone Sour Side Project นักร้องนำ Slipknot
อืม
นะ AC/DC
ซีซี
อันนี้ Rage Against the Machine
อืมลายเต็ม
ลายเต็ม
ลายเต็มมัน
ตัว
ๆนี่ Coldplay
สายอังกฤษก็มา
อืม
อันนี้
โอ้
ดูชัดๆครับ
System อัลบั้ม Hypnosize นะครับ มันๆนะครับ อันนี้พื้นๆ Metallica
มาอีกแล้ว
System ก็มาอีกแล้ว อันนี้ของขายง่าย ได้เงินชัวร์ๆ Lynyrd
The Beatles
ลาย Sgt. Pepper นะครับ The Beatles สวยๆนะครับเต็มๆ
ลายมัน
จิมมี่
อันนี้นะจิ๋มก็มา อันนี้วงกัน ปี 90 นะ Stone Temple Pilots
ยุคเดียวกับเนวาน่าครับ
ยุคเดียวกัน อันนี้พื้นๆ
ตอนนี้
Aerosmith punk rock ใหม่ๆหน่อย Rage Against นี่นะบ๊อบ สายเมานะ สายเมา
เมาแสงเมา
อันนี้ เฟี้ยวเฟี้ยววง Queen
ควีน
อันนี้ต้องอธิบาย อันนี้เป็นเสื้อ
อันนี้
sportswear ของวง Kid Rock นี่อัลบั้ม American Badass อ่ะ อันนี้เป็นของแปลกๆนะ
ถ่ายป้ายชัดๆว่าเป็นผ้า50นะครับ
เสื้อวง เป็นผ้า50นะตัวนี้
เราปนไปให้นะครับ
ผ้าบาง
ผ้าบาง
เรายัดหมดมีอะไรเราใส่ไม่ยั้งนะ Pink Floyd อ่ะ องค์ปก ธรรมดา Led Zeppelin AC/DC อ่ะ อันนี้เอลวิส
เอลวิสลายสวยลายเต็มเลย
ลายสวยเต็มๆนะครับ สีสดๆ AC อ่ะเหมือนเดิม Pink Floyd ของขายง่ายของตลาด อ่ะ
ใช่มาถึงตัวนี้กันแล้วครับ
อืม
ซีดซีดมันตัววินเทจครับ
มัดย้อมนะครับ มัดย้อม Grateful Dead ลายเต็มนะ เต็ม ลายเต็ม ลายเต็ม อ่ะ อันนี้ดึงออกแล้วกันนะ เก็บ อ่ะ อันนี้ Black Label Society นะ Zakk Wylde Zakk Wylde อ่ะ AC/DC Pink Floyd อ่ะ อันนี้ Grateful Dead ลายธรรมดานะ แต่สวยอยู่ อ่ะ
ตัวนี้กันมาก
ตัวนี้สวยกลางกลางกลางอยากดูตัวนี้
เต็มเต็มเต็ม เต็มเต็ม
ครับเรียกร้องมา
Pink Floyd อ่ะเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวกลางให้ดูก็ได้
อ่ะ
อ่า
เพื่อความ
ให้คุณเซฟเขาจัดการนะครับ
อ่า
มันครับ
สวยลายเต็ม
โอ
ในลาย
อ่าโอ
เค
เต็ม
เค
ครับลายครับ
ผ่านนะครับ
เราให้คุณมากกว่าที่คุณคิด
อ่ะ
อืม
Rage Against the Machine นะ อันนี้อัลบั้มดัง อ่ะ จอห์นเลนนอน ของได้เงิน อ่ะ Foo Fighter สวยๆนะ อ่ะ อันนี้อธิบายหน่อย
อธิบายเขาให้เขาฟังหน่อยดิ
อ่ะบ๊อบดีแลน เป็นศิลปินนะ โฟกเก่า อันนี้ดังดังต้องใส่ลึกหน่อย นี่ลายมันๆ อ่ะ Godsmack วงสาย nu metal นะ นี่นะ บ๊อบ AC อ่ะ AC นี้ปนเยอะเพราะว่า
ผ่าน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 ไป
เป็นของขายง่ายได้ตังชัวร์
ลูกค้าชอบ มา
นี่ Red Hot มาอีกแล้ว Red Hot Chili Pepper อ่ะ อันนี้ลายสวย Black Sabbath แต่อันนี้ถ้าเป็นรุ่นเก่านี่จะหลายบาทนะ
<laughs> ซับบาทได้เลยครับ
นี่ อันนี้บ๊อบมาเล่มันย้อม
มาเล่ ตัวนี้อยากให้ลูกค้าเห็นนะ
เนี่ยนี่นะ
เต็มๆหน่อย ก็คือลายมัน
เออ
ปึ๊บ
ได้ครับ
มัดย้อมอย่าง
เออ
มัดย้อมหน้าหลังครับ
นี้นะครับ หน้าหลังนะ
เออ
ลูกเห็น
ก็คือถ้าตรงสายก็หลายบาท
สายเมาครับแล้วก็มีนี้ครับลีโอ
ก็คือเมาอยู่นะครับ
<laughs> ก็เดี๋ยว
อ่ะ Pink Floyd อ่ะ อันนี้ต้องซูมหน่อย The Mars Volta เป็นวงของ
ให้เห็นจะๆครับ
อดีตสมาชิก At the Drive-In เนี่ยต้องอธิบายยาวเพราะว่า อันนี้เป็นเล่น progressive เป็น progressive นะวงนี้
โอเคโอเคโอเค
เล่นดี เดี๋ยวลองไป search ฟังดู
อันนี้อัศนีวสันต์ครับ
อ่ะไม่ใช่ Tenacious D
เอาไม่ใช่ โอ้นึกว่าอัศนีวสันต์
อันนี้ก็วงนะ อ่ะ อันนี้ Danzig
อืม
ใครฟัง Misfits น่าจะรู้จัก Danzig พังใส่พังอ่ะ Heaven and Hell Hardcore Pink Floyd อ่ะ อันนี้ก็ปนๆไป Black IP
เออ
ได้อยู่ครับ
ถือว่าขายได้ ใครก็รู้จัก
เออ
ก็ได้อยู่นะ
เออ อันนี้สวย
ได้
โอ้ทูเทค
อ่ะ Two Tech อันนี้ Two Tech เก่าปี 9 นะ Weezer
อืม
น่าจะเป็น Blue Album อ่ะ
เออ
Children of Bodom นี่อัลบั้ม
เราก็ให้นะครับหมดเลย
เรามีอะไรแล้วก็ยัดนะ ของดีๆ นี่ ลาย The Ripper Gorillaz อ่ะ Black Label ก็มา
โอ้โห ลายเบิ่มเริ่ม
ติดกันอันนี้
เบิ่มเริ่มเทิม
มันๆนะ อ่ะ อันนี้คลาย
ใช่
พวก Stoner Rock นะ
CKY
คลาย อ่ะ AC
SCDC
Pink Floyd อ่ะ Lazard AD
ลายมัน
มันอ่ะ อันนี้ Audio Slave นะสมาชิกวง Rage Against the Machine นะ กับนักร้องนำ Soundgarden อ่ะ มันมีที่มาที่ไป
อืม
เราไม่ได้ยัดของกันมั่ว
อืม
One Love เพลงที่คุณอาจจะชอบ
ๆ One Love อ่ะ มาอีกแล้ว
วันเลิฟนี่คือวันรักเปล่าวะ
นั่นแหละประมาณนั้นเลย Grateful Dead
อ่ะ นี่ Grateful Dead มัดย้อมเต็มตัว
เก่า
เหมือนเดิม
โอ้ยสีสี
สวยๆ อ่ะ
แดนซิก
Danzig เหมือนเดิม อ่ะ In Flame Melodic Death Metal นะจิ๋ม อ่ะ อันนี้คิดล็อก
ล็อก
คิดล็อก คิดล็อก
คิดจะล็อกต้องใส่วงนี้
Led Zeppelin Rolling Stone AC อ่ะ อันนี้เรื่อยๆนะ ของตลาด
เรื่อยๆพาโอ้อันนี้อะไรเออ
อ่ะ Weezer ลายภาพปริ้น
ดูชัดๆดีกว่า
อันนี้ก็ปีเก่านะ Weezer ปี 2000 ต้นๆ อ่ะ อันนี้
ตัวนี้ให้เขาดูเต็มๆสักหน่อยดิ
เป็น Sion Rootwear อันนี้ลายสวย อ่ะ อาจจะเป็นสายแร็กเก้หรือสายสกา ว่าเป็นของ Sion Rootwear นะ อันนี้ไม่มั่นใจ แต่ลองไปหาฟังกันดู อ่ะ อันนี้ Pearl Jam อ่ะ ปกติทั่วไปนะ Led Zeppelin Pink Floyd อ่ะ Him
อืม
นี้วงของ Bam Margera สมาชิกของ Jackass นะ
อืม
Metallica El Nino Nu Metal อ่ะ The Doors
โอ้ จำจำ
The Doors จำนะ
จำครับดูกันชัดๆ
เป็นแขนจำคอจำนะ The Doors
เสื้อวงไม่ค่อยจะมีครับหายาก
อ่ะอันนี้ลั่นลั่น
อ่ะ
นี้ได้ราคา Grateful หมี มัดย้อมเต็ม อ่ะ เรายัดให้หมด
พิงฟอยสกินจมก็มาครับ
นี่ Pink Floyd นี้เต็ม
ลายเต็มๆครับ
อันนี้คือสำหรับ
โอ้โหหน้าหลัง
สำหรับ
ล็อกเก่านะ คนชอบล็อกเก่า อ่ะ AC Dead Stock มาเลย
ใกล้จะ10แล้วใกล้จะ10 นาทีแล้ว
Rolling Stone อ่ะจิมมี่เฮนดริก อ่ะเราเอาผ่านเร็วๆนะอ่ะจีวา
เออ
เมทัลนะ เลดซัพลินอ่ะ
เออ
โอ้ย
ใกล้จะหมดมันก็ยังมีนะ
อืม
จะหมดมันก็ยังมีอีกอ่ะมีเมทัลลิก้านะ
ก็ได้อยู่นะ
Master of Puppets
เออ
The Beatles นะ
เออ
อ่ะอันนี้เป็นค่าย Tooth and Nail
อืม
ค่ายพวก metalcore อะไรอย่างนี้นะพวกสาย emo อ่ะอันนี้ Rise Against
โอ้โหลายสวย
เต็มเต็ม
เออเต็มตัว
เต็มตัว
โอ้โห ดูกันชัดๆดีกว่า
อ่ะอันนี้
เอออันนี้สวยจริง
ลายมัน
สวยๆของสวย เต็มเต็มนะ
เต็ม
อันนี้ The Dutchman อ่ะ Drop Dead Gorgeous
ดอกเดียว ก็มา
อ่ะตัวสุดท้ายแล้วครับ
โอ้โหทำไมมันอยู่ตัวล่าง
ๆเออ
อ่ะปิด
อ่ะ
เต็มเต็ม
ออฟอัพดาว
เออ
อ่ะหมดนี้นะครับ
หมด
อ่ะ
จะสงสัยว่าราคาเท่าไหร่
นี้
อ่ะ
ทั้งปึ้ง เราขายเป็นแพ็กเกจนะครับ
อ่ะ
อ่ะ
หมดนี่ตัวละ130แต่ถ้าคุณยกหมดกอง
ราคา เฮ้ยถ้า100ตัว
อ่ะถ้า100 ตัว
ถ้า100 ตัว
ตัวละ
100
130 แต่ถ้าคุณยกหมดอาจจะมี Special Price แต่ว่าต้อง
130 ถ้ายกหมด ยกหมดตัวละ100ไป
อ่าได้
อ่ะ
ประมาณ
ครับ
ยก
นั้น
ประมาณตัวละ 100
หมดตัวละ 100ไป ทั้งนี้ทั้งนั้นราคาอาจจะขึ้นขึ้นลงลงตามแล้วแต่ของที่ผมจะได้มา
ใช่
แต่ละรอบ
แต่อันนี้พูดถึงว่ารอบนี้อยากให้ดูสเปคของว่าเป็นประมาณอย่างนี้
ประมาณนี้
เออ
ราคา
คือ
ราคาก็จะประมาณนี้
สำหรับลูกค้าที่สงสัยเรื่องออเดอร์
อืม
สั่งเราจะได้ของประมาณไหนอันนี้
สั่งแล้วจะได้
อ่า
เป็นตัวอย่าง
ตัวอย่าง
วงล็อกเก่า
อ่า
ที่มีและที่
เดี๋ยวติดตาม
เพราะว่าเสื้อมันเยอะมันถ่ายรูปไม่ไหว
ใช่
ครับ
<laughs> ก็เลยต้องถ่ายอย่างนี้ให้ดู
<coughs> หลายคนสงสัยที่ผม
ทำคลิปให้ดู
เออ
ไม่ได้ลงขายหน้าเพจ
เออ
ว่าของไปไหนไม่มีของเหรอเรา
เออ
ถ่ายให้ดูรอบๆนะครับ
มีครับ แต่เราถ่ายไม่ทันครับ
เออ เออ
เราอยากถ่ายวิดีโอเพราะว่าลูกค้ามาเอาถึงที่ไปหมดแล้ว
ก็คืออันนี้ส่งพรุ่งนี้100ตัว
เออ เออ
ข้างหลังนี้ก็สเก็ตอีก100 ตัวส่งพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปสเก็ต
อ่า อ่า
เดี๋ยวรอสักครู่
อ่า
เราทำทีละอย่างเนาะวงเสร็จผ้าบาง
อ่า
สเก็ต
อ่าอ่า
ได้
การ์ตูนก็ได้
เดี๋ยวก็ติดตามชม
อ่า
โอเคติดตามชมในเทคต่อไป
สักครู่ โอเค
โอเค
คัดซีนหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ